Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่28 ตุลา64นะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับสูตร2ตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ เมื่อวานนี้นะครับฮานอยงวดประจำวันที่27นะครับ เข้า37นะครับ ไปออก นอยพิเศษล่างนะครับ37นะครับ เรามาคำนวณงวดวันที่28เลยนะครับเดี๋ยวผมจะคัดให้เลยนะครับซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับ จะคัดให้เลยนะครับ ดูที่ฮานอยปกวิพิเศษก่อนนะครับ ก็จะมี23 32 12 21ส่วนเลขเด่นเลขวิ่งพิเศษนะครับเด่น3วิ่ง2นอยปกติ ก็จะมี27 72 26 62เลขเด่นเลขวิ่งปกตินะครับเด่น7วิ่ง2มาดู นอย VIP นะครับ ก็จะมี6 7 7 6 6 4 4 6ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำนะทุกคลิปนะครับว่าให้รวมเอาทุกตัวเลขนะครับไปเล่นแต่ละหน่อยหรือว่าใครมีตัวที่ชอบนะครับ ไปหยิบออกไปเล่นได้เลยนะครับผมส่วนเลขเด่นเลขวิ่งของ VP นะครับ เด่น6วิ่ง7เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ